สาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับสาธุ
เดี๋ยวมีรถมารับครับเดี๋ยวรถมีรถมารับครับ กันไว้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 จับไว้เลย
กันกันกันไว้กันกัน
กันไว้เลยกันไว้เลย
กันไว้ กันกัน
เออ
นั่งลงนั่งลง
นะครับ หัวยายไปทิ่มหลวงปู่อ่ะเมื่อกี้ ก็ด้วยความศรัทธานะครับแต่ว่าคุณยายท่านก็ไม่ทราบนะครับก้มไปเนาะ ก็
วัดพระธาตุจอมหงส์ สองแปดประมาณ
โอ้โหที่สวยงามมาก ก็ สวยงามจริงๆนะฮะ จับไว้ครับจับไว้โอ้
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
อันนี้ถวายหลวงปู่เลยหรือว่าไงฮะถวายหลวงปู่เดี๋ยวเรายกขึ้นรถคันเหลืองเลยไปเดี๋ยวไว้ที่วัดนี้เลย เดี๋ยวหนุ่ม ฝากพี่ผู้หญิงที่อยู่หลังรถนี่ไว้บอกว่าเอาวางไว้นะคันเหลือง
นมนมนมแจกเด็ก แยกไว้เป็นน้ำมันก็ได้ครับเดี๋ยววาง
นี่นะครับ ชาวบึงการบอกว่าอยากรู้จักบิ๊กบัง
โอ้สวัสดีครับ
รู้จักกัน
สวัสดีครับผม ใครเอ่ยใครเอ่ย
แฟนคลับคุณตา
โอ้ครับครับครับสวัสดีทุกคนครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่ เออนี่ครับ ก็ยังมีนักข่าวนะครับช่างภาพเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมแหมคนนี้เห็นหน้าบ่อยอยู่นะครับ
เจอกันประจำครับ
เจอประจำนะครับหน้าเดิมๆกันหมดนะครับพี่ๆน้องๆกันนะครับ ไม่ได้คุยกันหรอกครับไม่ได้สังสรรค์กันฮะเจอตามงานอย่างเดียวฮะ
เจอแต่งานตลอด
นี่ผมเดินจ้ำเลยไม่ทันหลวงปู่เลยนะจะบอกให้ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ ผมในการเดินเท้าตามหลวงปู่เป็นอย่างมากเลยนะ
ผมบิ๊กบังเดินเข้ามาผมเดินแค่นี้ตะคริวจะกินแล้วนี่
โหพี่
เดินเดินตั้งแต่ไหนมา
ผมผมอยากนวดผมอยากนวดนะคืนละสามเวลาเลย
โอ้
แต่ว่าไม่มีไม่มีหมอนวดให้นวดเลยเพราะปิดกันหมดแล้วร้านนวด <laughs> ต้องบอกว่าล้ากันหมดเลยแต่ว่าก็สู้ครับสู้ฮะสู้ครับพี่
เออ สู้เนาะ ผมเชื่อพี่พี่บังมาหาผมจริง
ก็ภาวนาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ครับเดินตามหลวงปู่ไปรับใช้
เป็นลูกศิษย์ ครับ เดินตั้งแต่ไหนมาล่ะครับ
ก็ไปรับจากเขตสะเกินครับของน่านครับเข้าเขตพะเยาครับ
อ๋อนะ
เอ่อพระธาตุอะไรนะเมื่อกี้ที่บอก
เออเดี๋ยวนะ
จอมหงคำครับ
ฮะ
พระธาตุจอมจอมหงคำ
จอมหงคำ
จอมหงคำโอเคนะฮะ
คืนนี้นะครับ
พระธาตุจอมหงนะครับ
คือ
อีกประมาณกี่กิโลครับพี่
กำนันว่ากันประมาณโลนะครับ
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนาะโอเค <coughs> ก็อีกหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะถึงวัดพระธาตุ หงคำนะครับ ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอเทิงนะพี่เนาะ
ครับเขตเทิง
อืมครับ
บ้านห้วยพึ่ง
บ้านห้วยพึ่ง
ห้วยพึ่ง
บ้านห้วยพึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับยังไงแล้วให้เน้นย้ำนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ยให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับใครมากราบไหว้หลวงปู่นะครับก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเดี๋ยวจะมีการสแกนนะครับอุณหภูมิด้วยนะครับ ก็ผมเตรียมตัวสแกนอุณหภูมิไว้แล้วนะครับตรวจวัดอุณหภูมิกัน เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะฮะ
ไม่เดี๋ยวมันถูกเรื่องทำไมถึงไม่ อยู่กับที่ตรงนี้ เดินทางมาในกับผมทราบเขากับไม่ถึงถูก
ใส่หรือเปล่า
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
มาสัมผัสมันถูกพี่น้องบ้านป้าเขานะครับ กรุณาใส่แมสเด้อมันถูกนะครับ
อ่าวางเลยครับวางเลยอ้าวนี่นมหลวงตาให้เด็ก
วาง นี่ดูที่ส่งจากจากทำงานอย่าง
น้ำวางเลยนะครับเด้อน้ำวางเลย
จับน้ำยกขึ้นมาจับน้ำยกขึ้นมา เดี๋ยวอุ้ยจับน้ำยกขึ้นอีกทียกน้ำยกขึ้น ครับสาธุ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 ครับสาธุ
ก็ระวังเลยเด้อมาเด้อจะเจ้าไปเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดกับเจ้าเด้อเด้อ
ช่วงนี้ก็ ไม่มีบ้าน คนนะครับก็เลยไม่มีคนมานั่งครับ แต่ถ้าไม่มีคนเนี่ยหลวงปู่จะเดินไวมากนะครับต้องบอกเลยว่าหลวงปู่เดินไวมากนะครับดูนะฮะ
รถนารถนารถนาระวังรถไงเด้อ เอาละหลวงปู่สตาร์ทแล้วนะครับ
หลวงปู่สตาร์ทแล้ว
ไม้ปลายแตกก็ลุกเมื่อไหร่ทำทันแล้วจะบอกให้
โอ้โห แต่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
นั่งมันตลอดเวลากำนัน ตลอดเวลากำนัน
หลวงปู่เดินเร็วกำลังเดินครับ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นสาธุครับสาธุสาธุสาธุ จับน้ำยกขึ้นครับจับน้ำยกขึ้น ครับสาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับสาธุ
เดี๋ยวมีรถมารับครับเดี๋ยวรถมีรถมารับครับ กันไว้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 จับไว้เลย
กันกันกันไว้กันกันไว้
กันไว้เลยกันไว้เลย
กันกันไว้ กันกัน
เออ
อ่านั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไปนะ
ผิดยังไง
อืม
คนเมาครับ
เออ เชียงรายนี่มีทุกประเภทเลยตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
เดินไม่ได้นะครับ
มีเลื่อยขำตลอดเลยฮะ
นี่กูยางอ่ะเนี่ย
อืม
มีทุกภาษา
เหงื่อท่วมนะครับเหงื่อเนี่ย ไหลมานะครับเปียก นอกจีวรหลวงปู่แล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับปู่เดินเหงื่อท่วมนะครับ แต่ก็เดินไม่หยุดนะครับแล้วก็
จับน้ำยกขึ้นครับบ่ต้องก้มบ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องก้มเด้อบ่ต้องก้มยกมือไหว้จับไว้ครับจับจับไว้จับหน้าไว้
เดินไวมากนะครับ
ครับสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ
วางเลยครับวางเลย น้ำจะเจาะเป็นน้ำวนวนวน